สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่จังหวัดนครพนม จะพาเพื่อนๆทุกท่านมาดูชาวนครพนม รวมใจ รำบูชาพระธาตุนครพนม ถวายเป็นพุทธบูชาวันออกพรรษากันนะคะ